สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปพบกับคอนโดกลางเมืองหาดใหญ่ที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนส่วนกลาง เดินทางไปไหนก็ง่ายที่สำคัญนะคะ ใกล้ห้าง โรงพยาบาล ร้านอาหารและคาเฟ่ ไปชมกันเลย
ทำเลที่ตั้งของโครงการอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ติดถนนพาสว่าง ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ 400 เมตร ซึ่งสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก ปากซอยมี 7-Eleven และร้านขายของมากมาย ใกล้โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ใกล้ห้างดังๆ ทั้ง Big C Extra Makro Central ทั้งยังใกล้แหล่งรวมร้านอาหารและแหล่งช้อปปิ้งต่างๆ รอบๆโครงการยังมีจุดเช็คอินสวยๆ ชิลๆเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเช้าลอยฟ้า ชมวิวสวยๆ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของหาดใหญ่ บรรยากาศดีมาก อาหารเช้าสไตล์คนหาดใหญ่ ติ่มซำอร่อยๆ ร้านบักกุเตเจ้าเด็ด ก็หากินง่ายมาก หรือจะเป็นคาเฟ่ดับเบิลทรี คาเฟ่สวยๆ โทนมินิมอล ไว้เช็คอินฟินๆ กินขนมจิบกาแฟในวันหยุด
พามาชมบรรยากาศภายในโครงการกันบ้าง
ที่นี่เป็นคอนโด 24 ชั้น ตัวคอนโดเป็นอาคารประหยัดพลังงาน ออกแบบภายใต้แนวคิด Green Concept ห้องพักอยู่ในแนวเหนือใต้ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก พื้นที่จอดรถประมาณ 330 คัน และจักรยานยนต์กว่าอีก 200 คัน สำหรับลูกบ้านที่ซื้อแบบ 2 ห้องนอน จะมีที่จอดรถส่วนตัวให้ด้วย มาพร้อมกับส่วนกลางแบบจัดเต็มมากๆ มีฟิตเนส แอโรบิก สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ออกกำลังกายได้อย่างจริงจัง สวนหย่อมพักผ่อนส่วนกลาง ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง มีกล้อง CCTV รปภ.เข้าออกด้วยคีย์การ์ด ระบบป้องกันอัคคีภัยทุกชั้น พร้อมด้วยระบบดับเพลิง มีลิฟต์ 4 ตัว เข้าออกลิฟต์ด้วยระบบคีย์การ์ดที่ขึ้นได้เฉพาะชั้นที่อาศัย มีห้องประชุม ห้องอเนกประสงค์สำหรับลูกบ้าน
โครงการมีห้องทั้งหมด 3 แบบ คือแบบสตูดิโอ แบบ 1 ห้องนอน และแบบ 2 ห้องนอน ที่มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งสวยงาม พร้อมเข้าอยู่ค่ะ
แบบสตูดิโอ ห้อง type เริ่มต้นของโครงการ ส่วนแรกจะเป็นห้องนอนและห้องนั่งเล่น ห้องครัวและห้องน้ำจะอยู่ชิดติดขอบนอกของตัวอาคาร เพื่อให้สามารถระบายอากาศและกลิ่นได้ดี อีกทั้งยังช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดเข้าสู่ตัวห้องอีกด้วย แบบ 1 ห้องนอน เป็นรูปแบบห้องที่มีการแบ่งสัดส่วนในการอยู่อาศัยอย่างชัดเจน ส่วนแรกจะเป็นส่วนนั่งเล่น ถัดไปจะเป็นห้องครัว ติดกันจะมีห้องน้ำ ซึ่งชิดติดขอบนอกของตัวอาคารเช่นกัน และมีประตูเปิดสู่ตัวห้องนอน ที่มีระเบียงแยกส่วนเฉพาะห้องนอน เพื่อให้ได้แสงธรรมชาติ และสามารถเปิดชมวิวสวยๆได้ แบบ 2 ห้องนอน เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่สุดของโครงการ นอกจากจะแบ่งสัดส่วนในการอยู่อาศัยอย่างชัดเจนแล้ว ยังมีพื้นที่การใช้งานที่จัดเต็ม มีห้องนอน 2 ห้อง 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น มีระเบียง 2 ส่วน คือส่วนที่ติดกับห้องครัว และส่วนที่อยู่ในห้องนอนใหญ่ ห้องไทป์นี้ค่อนข้างมีความพิเศษ คืออยู่บริเวณมุมของอาคาร สามารถเห็นวิวได้ทั้งสองฝั่ง มีหน้าต่าง ระเบียงที่สามารถรับแสงธรรมชาติได้แบบเต็มที่ ห้องจึงดูโปร่ง สบายมากยิ่งขึ้น และความพิเศษของห้องไทป์นี้ คือมีที่จอดรถส่วนตัวด้วยจ้า
เพื่อนๆ คนไหนสนใจคอนโดสวยๆ ราคาดีๆ ใจกลางเมืองหาดใหญ่ เดินทางไปไหนสะดวกสบายแบบนี้ สามารถเข้ามาดูสถานที่จริงได้ทุกวันเลยนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือสแกน QR Code ตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย